สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมติวเตอร์นะครับ
บ ผมยิมนะครับ
อ่าฮะเป็นยังไงบ้างในที่สุดวันที่รอคอย
และลอยคออ๋อไม่ใช่
เออ
อ่า
ครับผมดีใจมากวันนี้จริงๆเราก็ตื่นเต้นกันมาหลายวันแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่จะได้ดูดูซีรีส์พร้อมกับแฟนๆแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือนเราตั้งใจกันทำมาแบบค่อนข้างยาวนานแล้วก็ค่อนข้างแบบเข้มข้นเหมือนกันครับผม
ใช่ ก็เอ่อจริงๆอยากดูแล้ว เพราะว่าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงว่าภาพต่างๆที่ตัดออกมาจะเป็นยังไง ก็ก็ยังไม่ได้เห็นแบบว่าเห็นที่ตัดออกมาใน อี พี หนึ่งว่าเขาใส่อะไรบ้าง แบบภาพในจินตนาการภาพในปัจจุบัน
เรายังไม่เห็นเลยยังไม่ดูนี่คือดูพร้อมกันเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เห็นแค่ตอนเล่นตัวเอง เห็นเห็นแค่แบบเล่นเอง
ใช่
แต่ว่าพอตัดแล้วมันก็จะมีพวก sound พวกเสียง การตัดต่อเอฟเฟกต์เอ่อซีจี
สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
ใช
ใช่จริงๆต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเป็นซีรีส์ที่บทค่อนข้างแบบยาวมากๆบทเยอะมากๆเงี้ย
่ ยาวมาก
ใช่แล้วก็มีมีทั้งแบบ part ไทย part จีนเงี้ย
นี่ทำหน้าแบบ
จริงกลัวไม่เชื่อ
จริงผมแบบว่า
แสดงว่าแสดงว่าผ่านจุดที่แบบว่าท่องบทยาวๆมาแล้ว
ไง โอ้โหเอา
Oh my god
มาก
จริงซีนเดียวสามสิบบรรทัดผมก็ท่องมาแล้วจริงบทเนี้ยคือ
แบบว่า
รักใต้บรรทัด
ใช่
ถ้าใน
สามสิบบรรทัด
ซีรีส์ที่ผ่านมาอาจจะเป็นแบบถ้าสัก อี พี หนึ่งสามสิบสี่สิบหน้าเนี่ยเรื่องนี้แปดสิบเก้าสิบหน้านะ
จริงเหรอ
จริง
อืม
พูดคนเดียวเลยยาวขนาด
เพราะว่า ใช่
เฮ้ย
นั้น
แต่น้องเจมพูดเยอะสุด
เจมเจมพูดเยอะสุดแล้วก็
ใช่บางทีพูดสี่ห้าหน้าคนเดียว <laughs> ใช่ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้แล้วก็เป็นเสน่ห์ของแบบบทบทซีรีส์จากประเทศจีนด้วย
อืม
อ่
ครับผม
ใช่
าเขาเน้นเขาเน้นแบบเรื่องคำพูดอะไรพวกนี้
คำพูดเอ่อสมมติว่าเป็นคำพูดเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาเนื้อเรื่องเพราะเราต้องเขียนนิยายมันก็เลยจะมีคำพูดเยอะแล้วก็ส่วนในเรื่องนี้ที่โดดเด่นก็เป็นภาคจีนภาพจีนที่แบบว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นน่าไม่ไม่รู้เหมือนมีคนเคยแต่งจีนแล้วก็ไปเล่นหรือยังอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่
เราคิดว่าก็ก็สำ
แต่เราสองคนครั้งแรกแน่นอน
ใช่เราครั้งแรกแล้วเป็นแบบภาพใหม่มาก
ใช่แล้วก็อาจจะแบบแฟนๆนิยายเอ้ยแฟนๆซีรีส์จีนก็สามารถดูเรื่องนี้ได้ใช่เพราะว่าเราก็มีแบบฉากแอคชั่นแล้วก็มีมีฉากแบบเรียกว่า
แต่เราก็ action กันเยอะไหมต่อสู้อะไร
ต่อสู้นั่นนี่
ๆเยอะ
พวกนี้
ก็ก็เยอะเหมือนกันครับผม
มาก เยอะ
เป็นแบบจอมยุทธได้เลยตอนนี้
เป็นจอมยุทธเขาเป็นจอมมารครับผม
จำอยู่ได้เลยผมเป็นมาร
ปกติเขาจะแบบว่าเหมือนแบบเดินเหินอากาศได้อะไรพวกนี้เก็บไปฝันไหม
อุ้ย
ไม่ได้แต่ว่าติดตาติดใจตึงไปอีกยาวนาน
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปพายิมไปบินอีก
มาต่อสู้กันเองเนี่ยเหรอ
ที่ผมกลัวมากน่าจะต้องรอดูเบื้องหลัง
สูงแค่ไหน
อุ้ย
สูงมากพี่
โอ้โหสูงกว่าตึกอีกฮะ
สูงแล้วก็เร็วด้วย
จริงเหรอ
ใช่ก็คือเป็นเครนที่แบบที่ที่โหนสลิงเป็นเครนแบบเครนสร้างตึกแล้วแบบเขาเหมือนชูแบบเครนแบบสุดสุดเครนเลยเราต้องก็คือเราต้องลอยไปเท่าเครนสุดๆแบบนั้นเลยครับ
เคยรู้สึกว่ามันไม่อยากขึ้นไหมไม่เอากลัว
ตอนนั้นแหละตอนที่
นี้เลย
ตอน take
คนนี้เลยฮะ
take สอง take สามผมนี่แหละแบบโอ๊ยไม่ได้แล้วจริงๆ แบบใจเสียแล้วแบบใจเสียจริงๆอ่ะผมพยายามฮึบแล้วแต่ว่าทุกอย่างคือในการที่ถ่ายทำอ่ะของจีนผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะว่ามันต้องปล่อยเร็วมากมันต้องปล่อยแบบ
เออเออ
ใช
ฟู่ตามความจริงๆอ่ะเพราะ
่
เขาไม่ได้มาเร่ง
ตอนแรก
speed อะไรเงี้ย
ใช่ตอนแรกผมคิดว่าแบบมันสามารถเล่น
ใช่
speed ได้แบบจื้อแล้วก็ค้างจื
ไม่ไม่คือแบบตอน
ด
take แรกๆเขาเขาลองปล่อยช้าแต่เขาบอกว่าถ้าปล่อยช้ามันจะได้ไม่ได้อรรถรสแบบ
เออเออเออ
ตอนไล่ล่ากันเงี้ย
เออ
วิทยายุทธแบบสูงแกร่งมาก
ตอน สูงแก่มากแล้วตอนตอนแรกตอนที่เขาแบบ test รอบแรกผมก็นึกว่าเฮ้ยสบายความสูงอะสูงทนได้แต่ความแบบผมไม่ค่อยเล่นเครื่องเล่นไงแล้วพอแบบความปล่อยแล้วปล่อยลงดิ่งเงี้ยผมว่า
เออมันจะเสี่ยวมาก
take แรกยังไม่เท่าไหร่แต่ตั้งแต่ take สองเป็นต้นไปผม
ใช่
อ๋อ my god ผมแบบร้องกรี๊ดอะ
แต่เราไม่ได้กลัวความสูงใช่ไหม
ความสูงอะกลัวแต่ว่าทนได้ทนได้แต่ว่าสิ่งที่ทนไม่ได้คือแรงที่แบบว่าแรงจีเครื่องเล่นอะเวลาเล่นเครื่องเล่นแล้วมันจะมีแบบแรง
กลัวผมว่าเขากลัว มันจะมีความวูบใช่แล้วก็
วูบแบบโอ้ผม
คือปกติอะเครื่องเล่นเขาก็ไม่กล้าเล่นอยู่แล้วแต่อันเนี้ยมันเป็น
ใช่
feel ที่เราเล่นเครื่องเล่นที่ไม่มีเราไม่ได้นั่งไม่ได้อะไรเลยคือเป็นตัวเราที่เป็นเครื่องเล่น
ใช่
ปล่อย
เองอะ
ใช
เลย
คือแบบอยู่กับอากาศแค่นั้นอะ
่ จริงผมอยากผมจะร้องไห้แล้วแต่ผมก็ต้องผมเรียกว่าผมลงมาใช่ไหม
คือโหดมาก
สุด
ผมขึ้นเสร็จปุ๊บผมลงไม่ได้ผมโดนลากขึ้นไปใหม่
เพราะว่าหน้าเหวอไงหน้าเหวอ
ประมาณ
<laughs> จริงแรก
ๆลงคนเดียวด้วยเหรอ
โอ้โห
ๆอะไรนะฮะ
ไม่คือไล่ไล่ตามกันแต่ว่าผมมาแบบไม่ไม่ไหวไม่แบบค่อนข้างยาก
อ่า
ใช่
มาก
ตอนตอน take สอง take แรกผมอ่ะก็คือเรียกว่ามือสั่นแล้วก็ขาสั่นแล้วก็แบบตัวชาใช่เป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยแต่ประมาณ
โอ้ยลง
take ที่สาม take ที่สี่เราเริ่มรู้สึกสนุกแล้วไงเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบ
นี่สนุก สามสี่
ชอบเล่น เป็นเราเป็นสายเครื่องเล่นอยู่แล้วไงแล้ว
สามสี่สนุกส่วนผมฟิวใจเริ่มเหี่ยวลง
<laughs> ทีมงานบอกว่ายิมจะร้องไห้แล้วส่วนเตอร์อยากเล่นต่ออย่างเงี้ย
เออเหมือนอะโอ้ยอย่างนี้แสดงว่าเราทุ่มคันขนาดนี้แล้วเนอะผ่านจุดนั้นมาแล้วแฟนๆต้องดูหลายๆรอบแล้วนะ
ทุ่มมากพี่ มากมากพี่
หลายรอบแน่เลยแน่นอน
มีฉากต่อสู้ด้วยฉากต่อสู้ก็ไม่ได้ง่ายๆเพราะว่าดาบหนักมาก
ใช่
เรียกว่าเรื่องนี้เราได้อะไรหลายอย่างมาก
ใช่ความอึดความทนความอึดอัด
ใช่ครับผม
อ่ะ
แบบความแบบแข็งแกร่งอ่ะ
และความ TutorYim ล่ะความหวานล่ะเออ
โอ้โห
หวานกี่ร้อยหวานกี่ร้อย
หวาน หวานกว่าทุกเรื่องที่เล่นมา
จริงเหรอ
ใช่เรื่องนี้ถือว่าเป็นเป็นความหวานค่อนข้างเยอะมาก
ใช่
มันมีคำพูดอะไรหวานๆในเรื่องไหมที่เราแบบโอ้โหเราพูดแบบกันสองคน
อืม
ประโยคเด็ด
ประโยคเด็ดเหรอ
เป็นประดุประโยคเด็ด
เอ
อื่
อ
ม
อืม เอา
คิดไม่ออกเลยอ่ะ
เด็ดทุกประโยค
เออฉันรู้แล้วเธอต้องมาแนวนี้ทุกประโยค
<laughs> เด็ดทุกประโยค
อืม คำเยอะมากแต่ว่าอยู่ด้วยกันเรียกว่าอยู่ด้วยกันบ่อยมาก
เรียกว่าตรวจเบาหวานได้เลยหลังจากนี้ไป
ตัวติดกัน
เออ
ตรวจเบาหวานได้เลย
ใครที่รอ moment TutorYim ก็คือเรื่องนี้มี
ยิ่งกว่ามี
ที่สุด
ยิ่งกว่ามี
ยิ่งกว่ามี
จัดเต็ม
<laughs> จัดเต็มยิ่งกว่าอะไรอีกทุกเรื่อง
จัดเต็มจัดหนัก อยากให้รอติดตามเลยเพราะว่าเรื่องนี้ก็ ทุ่มเท
ใช
ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย
่
ได้ขอดูความหวานของเราว่ามันหวานปี๊ดแค่ไหนขอเสียงปี๊ดแบบความหวานของเรา
โอ้โหเบามาก
อันนี้ อันนี้ตอนนี้เหรอ
กลัว
ตอนที่คุณลงเล่นเครื่องเล่นลงหรือเปล่า
<laughs>
อ๋อเรื่องเครื่องเล่นนั้นหนักกว่านี้ครับ
อ่ะ อ่ะเขาหวานสู้
ทำไมสั้นจังอะ
ไม่เดี๋ยวหวานเกินเราค่อยหวานนอกจอ
อ๋อเดี๋ยวหวานเกิน
เออเอาเดี๋ยวรอติดตามอ่ะฝากค่ะให้แฟนๆรอติดตามนะทั้งคู่เราแล้วก็ซีรีส์ของแบบดูกันหลาย ๆ ตอนเลย หลาย ๆ ครั้ง
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องรักใต้บรรทัดด้วยนะครับ ก็จะ on air อี พี แรกนะครับวันที่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ช่องทาง on air เดี๋ยวจะประกาศแบบ Official อีกทีครับผมก็อยากใช่
ใช่
ใช่ครับผม
เดี๋ยวพอประกาศวันนี้ปุ๊บทีมข่าวรีบแบบลงเลยนะฮะ
ใช่ฝากพี่ๆแบบช่วยลงข่าวด้วยนะฮะ ใช่ก็จริงๆอยากอยากให้ทุกคนรอชมซีรีส์เรื่องนี้มากเพราะว่าจริงๆเป็นซีรีส์ที่เราสองคนอะเหมือนสลับ
ใช่
character จากเรื่องก่อนๆเงี้ยอย่างเช่นในในพี่เจตอะยิมเล่นเป็นพี่เตอร์เล่นเป็นน้องเงี้ยเรื่องนี้เตอร์ต้องเล่นเป็นพี่ยิมแล้วก็เหมือนเป็นคนที่มีประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง perfect ในหลาย ๆ เรื่องแต่อ่อนหัดเรื่องความรักครับผมก็อยากให้รอติดตามแล้วก็รวมถึงมันมีค่อนข้างหลายมิติเหมือนกันก็อยากเป็นจุดเด่นของซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันครับผม
อย่างหนึ่งก็เป็นซีเออเป็นซีรีส์เอ่อวิทยุที่จีนโด่งดังที่จีนนะฮะเราก็เลยได้เอามาทำเป็นซีรีส์ที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็
ใช่
เอิ่มภาพต่างๆผมว่าดูเรื่องนี้น่าจะคือไม่เบื่อเลยเพราะว่ามีหลายแบบเผลอๆอยู่ๆแบบ warp ไปอีกที่หนึ่งอยู่ๆ warp ไปโลกจินตนาการอีกที่หนึ่ง
ใช่
warp ไปจีนอะไรเงี้ยมันมีเหมือนดูเรื่องนี้เรื่องเดียวอาจจะดูอาจจะเหมือนดูไปสามเรื่อง
จะ ใช่ ใช่แล้วเฮ้ยจริงๆเรื่องเนี้ยมันเหมือนได้ชูแบบกาเรียกว่าอะไรสถานที่สวยๆของทั้งไทยแล้วก็ทั้งจีนด้วยครับอยากให้รอชมมากๆครับผม
มีครบทุกอย่างโอเคค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ครับผ
ะ
ครับ
มขอบคุณครับ